สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมีรถมานำเสนอครับ ตัวนี้เป็นตัว L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับผม รถปี ห้าสอง นะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยรีวิวไปแล้วรอบนึงนะครับผม พอดีเอาไปใช้ทำนานะครับ เพิ่งเสร็จงานนา ก็มาล้างรีวิวให้ชมอีกรอบนึงครับผม รถคันนี้ผ่านการทำงานโดยผมเองนะครับ ถือว่าทดสอบถือว่าผ่านนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกำลังเครื่องนะครับผม เกียร์ระบบไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็เพลาหน้านะครับผม ถือว่าทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับผม เป็นตัว L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับผม ผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็แวะมาชมได้นะครับผม อยู่ที่บ้านโนนสายอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ คันนี้ผมเสนอราคาขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผม มีอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับผม สามชิ้นนะครับ มีผานหลังนะครับผม ผานหลังเป็นของ ซี เอ็ม ที นะครับผม แล้วก็โรตารี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันนะครับผม ก็เริ่มจากเล็บเล็บใบดันนะครับผม เล็บใบดันแล้วตัวใบดันสวยนะครับ สภาพก็ใช้งานได้อีกยาวครับผม ไม่มีผุไม่มีทะลุนะครับ เล็บใบดันก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เหลือเยอะ ยางหน้าเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาไม่นานครับผม ปีที่แล้วครับ ดอกก็สูงครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เป็นยางแท้โอตานินะครับผม เบิกศูนย์นะครับผม ตรงสเปคเลยครับ ชุดสีก็เดิมนะครับผม ก็จะมีสีเจ้าของเก่าทำมานิดนิดหน่อยๆครับผม ส่วนสีฝากระโปรงนะครับผมฝาครอบ ตรงนี้เดิมนะครับ เครื่องดีไม่เคยแกะครับคันนี้ เครื่องเดิม ไม่มีรั่วซึมเลยครับ เครื่องดีติดง่ายนะครับผม คันนี้ เบาะไม่ขาดนะครับ คันนี้ไมล์มาที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ชั่วโมงนะครับผม คันนี้นะครับผม เกจน้ำมันเกจวัดรอบนะครับ เกจความร้อนขึ้นปกตินะครับ คันนี้ใช้งาน ผ่านครับผม ผมไปใช้ลุยตม ก็สบายเลยครับ ไม่มีปัญหานะครับผม ส่วนใหญ่งานไถผมจะเป็นงานน้ำนะครับ เมื่อคันนี้นะครับ ที่ผมมาไปไถนะครับ ถือว่าผ่านเลยครับ หลังคาก็เดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยครับผม เป็นหลังคาแท้ติดรถนะครับ สติกเกอร์เดิมก็ยังอยู่ ยางหลังก็พอใช้นะครับผม ก็มีแตกลายงาบ้างนิดหน่อยครับผม แต่ก็ใช้งานได้นะครับ เป็นยางติดรถมาตั้งแต่แรกเลยครับผม เป็นรถมือเดียวนะครับ รถป้ายแดงมือเดียวครับคันนี้ ซีลล้อก็แห้งนะครับ ซีล พี ที โอ ก็แห้งครับผม ไฮดรอลิกก็แห้งนะครับ อ่าแห้ง โรตารี่นะครับผมโรตารี่ก็ใบก็ยังดีนะครับผม ปั่นได้สวยนะครับของตราช้างนะครับผม เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เอฟ นะครับ โรตารี่รุ่นนี้จะติดมากับ แอล ห้าสิบ นะครับผม เป็น แอล ห้าสิบ นะครับเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เอฟ นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับผม ก็น่าใช้นะครับ ถือว่าคุ้มเลยครับราคานี้นะครับผมท่านใดมองหาอยู่นะครับ โรตารี่ก็แยกขายก็ได้สามหมื่นแล้วครับผม คุ้มนะครับ ฝาไฮก็เดิมนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะครับผม อ่าฝาไฮ ส่วนซีลล้อก็เป็นปกตินะครับผม ห้าปีหกปีก็ซีลล้อหลังก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับผม อย่างรุ่นใหม่ๆพวก แอล ห้าสิบ นี่ก็ สองปีก็ได้เปลี่ยนแล้วครับ พวก แอล ห้าสิบ ตัวใหม่นะครับแต่รุ่นนี้ค่อนข้างทนๆหน่อยครับผมบางคันอยู่ได้ถึง สิบสอง สิบสาม ปีได้เปลี่ยนนะครับ บางโคนไม่มีผุนะครับผม ไม่มีผุนะครับผมแต่ก็มี สนิมขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับผมตามอายุนะครับเพราะรถเขาก็ สิบหก สิบเจ็ด ปีได้แล้วครับผม ส่วนเกียร์นะครับผมเกียร์ก็จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับผม โยกมาหน้าก็จะเป็นอ่า อ่าโยกมาหน้าจะเป็น เดินหน้าโลนะครับก็คือเดินหน้าช้านะครับผม อ่าแล้วก็ถอยหลังนะครับ อ่าส่วนเราจะใช้เกียร์เร็วก็จะ โยกมาฝั่งนี้นะครับผมเพื่อให้ขาเรามันมาเกี่ยวกับฝั่งนี้นะครับ ขาคันโยกนะครับเราก็โยกมาหน้านะครับผมประมาณนี้นะครับผม อันนี้ขับโฟครับ ดึงขึ้นก็คือขับสี่นะครับผม กดลงก็คือขับสองนะครับสำหรับรุ่น แอล สี่สิบห้า นะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องดีเครื่องเดิมครับไม่เคยแกะนะครับผม สวยนะครับคันนี้ท่านใดมองหาอยู่นะครับผม แอล สี่ห้าศูนย์แปด เดี๋ยวผมพาชมเสียงเครื่องนะครับ ไฮลิกปกตินะครับผม อ่า เดี๋ยวดู พี ดี โอ ครับ วิดีโอก็ปั่นเงียบนะครับผม ชุดสีหัวเก๋งก็สวยนะครับ ระบบน้ำก็จะเป็นหล่อเย็นนะครับผม อันนี้ระบบน้ำโอเคเลยครับผม เครื่องเดินนิ่มๆเลยครับ ตัวนี้เครื่องเป็นหัวฉีดไดเรกแล้วนะครับผม เครื่องเหมือนตัว แอล สี่สิบเจ็ด นะครับผม อ่า แอล สี่สิบห้า ก็จะมีสามรุ่นนะครับ จะมีรุ่นคอส้มนะครับ เป็นตัวแรกนะครับผม อ่า คอส้มก็คือส้มทั้งลำนะครับ ส่วนรุ่น ส่วนรุ่นสองก็จะเป็น อ่า ตัว ดี ไอ นะครับผม ก็คือเป็นรุ่นนี้นะครับผม เป็นคอดำนะครับ รุ่นสามก็จะเป็น Special นะครับผม รุ่นสามก็จะต่างกันที่ชุดใบดันนะครับ ตัว control ก็ยังเป็นเดิมนะครับผม แต่ตัวรุ่น Special ก็ control จะติดกับตัวฝา high แล้วนะครับ เครื่องเดินเรียบเดินนิ่มครับผม ตัวเครื่องไม่เคยแกะเลยครับ ระบบหางก็ไม่มีกระตุกนะครับผม ท่านใดหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถสวยแบบนี้นะครับผม รถสวยเดิมนะครับ ท่านใดมองหาอยู่ ครับ สีเดิมนะครับผมไม่ได้พ่นสีใหม่นะครับ เป็นสีเดิมนะครับผม สีเดิม เครื่องไม่เคยแกะเลยครับผม ตัวเครื่องสวยๆครับ เครื่องติดง่ายนะครับผมเครื่องติดง่ายไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ พร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ท่านใดมองหาอยู่นะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับผม เป็นตัวนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ราคาไม่แรงครับผมคุ้มค่าเงินนะครับ กับการใช้งานนะครับผม รุ่นนี้เปรียบเทียบก็จะเป็น แอล สี่ห้า แอล สี่เจ็ด แอล ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ตัวรุ่นใหม่ก็จะเป็น แอล ห้าสองสองแปด นะครับผม เป็นรถรุ่นสเปคเดียวกันนะครับผมไซส์เดียวกัน อุปกรณ์สามชิ้นนะครับผม ใบดันดินหน้านะครับผม หางโรตารี่นะครับผมแล้วก็ผานพวน ซี เอ็ม ที นะครับ ท่านใดมองหาอยู่ก็โทรมาสอบถามได้ครับผมศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หกครับ ดูรถได้ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมบ้านโนนสายนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ราคาไม่แพงนะครับผม กับสภาพรถแบบนี้ไม่ได้หากันมาได้ง่ายๆนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับผม พร้อมใช้งานเลยครับ คันนี้ผมใช้งานแล้วถือว่าผ่านนะครับผม ใช้งานเองกับมือนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับผมท่านใดมองหาอยู่นะครับ ฝากเบอร์โทรอีกรอบครับผมศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หกครับผม วันนี้ขอกราบสวัสดีครับ